เป๊กนิวให้กำลังใจกันต์ พลอยในฐานะเพื่อนให้ผ่านเรื่องร้ายๆในชีวิต เปิดตัวค่ายเพลงใหม่ของนิวนภัสสรกับภรรยา เป๊กเปรมณัชพร้อมพูดถึงกำลังใจให้กับกันกันตะถาวร หลังจากที่แฟนๆรอคอยกันมานานในที่สุดนักร้องดีว่าตัวแม่อย่าง นิวนภัสสรก็ได้เปิดตัวค่ายเพลงของตัวเองอย่างเป็นทางการในงานเปิดตัวค่ายเพลงบอบใหญ่ที่จัดขึ้นณ เอ็ม Wonder เอ็ม ซฟิ แบงคอกชั้น ห้า ซึ่งเป็นงานที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวังใหม่ในวงการเพลงไทยนอกจากจะเป็นการเปิดตัวค่ายเพลงแล้วยังมีการเปิดตัวนักร้องใหม่ในค่ายอีกด้วย งานนี้สื่อมวลชนจึงมีโอกาสสัมภาษณ์ทั้ง นิวนภัสสรและสามีสุดหล่อ เป๊กเปรมณัชที่มาร่วมงานและเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทอย่าง กันกันตถาวร และพลอย ไอดา การเปิดตัวค่ายเพลงบอบใหญ่ สำหรับการเปิดตัวค่ายเพลงบอบใหญ่นั้นเป็นอีกก้าวสำคัญในอาชีพของ นิวนภัสสรที่หลังจากที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงมายาวนาน ก็ได้ตัดสินใจตั้งค่ายเพลงของตัวเองเพื่อส่งเสริมศิลปินรุ่นใหม่โดย นิว กล่าวว่าการเปิดตัวค่ายเพลงบอบใหญ่เป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตการทำงานของนิวค่ะ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ศิลปินที่มีความสามารถได้มาร่วมงานกันในสภาพแวดล้อมที่ดี เราหวังว่าค่ายนี้จะเป็นที่ที่ศิลปินสามารถเติบโตและแสดงออกถึงศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่ค่ะ การสนับสนุนกันและการให้กำลังใจ ในขณะที่นิวและเป๊กกำลังเดินหน้าสู่การเปิดค่ายเพลงของตัวเองพวกเขาก็ได้เปิดใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับกันกันตถาวรซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของทั้งคู่ โดยทั้งสองยอมรับว่าพวกเขาตกใจไม่น้อยเมื่อทราบข่าวที่เกิดขึ้นและยังคงให้กำลังใจกันอยู่เสมอ ตอนที่ได้ยินข่าวก็รู้สึกตกใจไม่น้อยค่ะ ทุกคนคงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครเลย แต่เราก็ต้องให้กำลังใจเขาค่ะ ตอนแรกก็สอบถามและให้กำลังใจแต่ก็ไม่ได้ส่งอะไรไปมาก เพราะรู้ว่าเขาคงต้องเครียดกับเรื่องนี้อยู่แล้ว นิวกล่าว เป๊กเสริมว่าเราทราบข่าวเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับกันเราก็เลยพยายามส่งกำลังใจไปให้เขาเสมอซึ่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆก็ช่วยได้บ้างให้เขารู้ว่าเรายังอยู่ข้างๆ ทุกเมื่อที่เขาต้องการ ความเข้าใจและความห่วงใยในเรื่องจิตใจ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับพลอยไอดาภรรยาของกันเป๊กและนิวก็เปิดใจว่าพวกเขาเข้าใจดีถึงความเครียดและความกดดันที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ทุกคนรู้สึกเครียดและดิ่งลงมากๆพลอยเองคงไม่ต่างจากทุกคนที่จะต้องมีความรู้สึกเครียด แต่เราคิดว่าเราคงไม่สามารถไปตีความสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เราทำได้แค่ให้กำลังใจเท่านั้นนิวกล่าว มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆที่จะเข้าใจ แต่เราก็ไม่ได้อยากไปถามหรือไปตีความอะไร เพราะบางครั้งความรู้สึกมันลึกเกินกว่าจะเข้าใจ เป๊กกล่าวเสริม การสนับสนุนให้ทุกฝ่ายผ่านพ้นวิกฤต ถ้ามีโอกาสถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของกันนั้น เราก็คิดว่าอนาคตเป็นเรื่องของอนาคต มันขึ้นอยู่กับคนทั่วไปที่จะให้โอกาสเขามากกว่าทุกคนล้วนมีโอกาสและทางเลือกของตัวเอง นิวกล่าว เราคิดว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใครแต่มันเกิดขึ้นแล้วและตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการแก้ปัญหาต่อไป เราต้องช่วยกันเพื่อหาทางออกให้กับทุกฝ่าย เป๊กเสริม ความห่วงใยกับพลอยและทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ ทั้งนิวและเป๊กยังยืนยันว่าพวกเขาห่วงใยทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ โดยเป๊กกล่าวว่าเราไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับใครเราต้องเข้าใจว่าในชีวิตมันอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ เราต้องหาทางออกและผ่านมันไปด้วยกัน ทั้งสองคนยังกล่าวต่อว่าความเครียดที่เกิดขึ้นในหลายๆกรณีอาจทำให้เกิดภาวะโรคซึมเศร้าด้วยการรู้สึกโดนหลอกหรือการสูญเสียทรัพย์สินในรูปแบบต่างๆ มันทำให้รู้สึกหนักและกดดัน แต่เราก็ต้องพยายามผ่านพ้นมันไปให้ได้ มองไปข้างหน้าและก้าวต่อไป ในที่สุดการพูดถึงการสนับสนุนและการให้กำลังใจระหว่างเพื่อนๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาเช่นนี้และสำหรับทั้งนิวและเป๊กแล้วแม้จะเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดขึ้นแต่ทั้งคู่ยังคงมีความเชื่อมั่นในการสนับสนุนและช่วยเหลือกันและหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงด้วยดี การเปิดตัวค่ายเพลงบอบเยเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสสำหรับศิลปินรุ่นใหม่ขณะที่การให้กำลังใจเพื่อนสนิทในช่วงเวลาที่ยากลำบากยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทั้งนิวและเป๊กในการเดินต่อไปข้างหน้า